สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กาตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางไป หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง บ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแม่นหยังแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบคันสิเว้าไปก็บ่เชิงว่าเป็นหมู่บ้านเนาะเป็นทับเป็นปางของประชาชนเขานะเนาะ ก็ เท่าที่เขาถามนำนำชาวบ้านผู้ที่เพิ่นฮู้เพิ่นว่าอยู่ห่างไกลเติบเนาะแต่ว่าเฮาอยากลองไปเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใดก็ สิเป็นแนวใดก็เกี่ยมไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่า ตอนนี้ก็คือกำลังออกเดินทางแล้วพี่น้อง เส้นทางนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นยามหน้าฝนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง เนาะสภาพเส้นทางพี่น้องโอ้โถโถโถ <laughs> ไปคอยไปคอยไปนะพี่น้องเนาะ อันนี้นี่เฮ็ดแห้งคักเนาะพี่น้องเนาะนี่
มันมีกึบชุบแน่ปุ่งตลอด
เอ้ยเฮ้ยเราละลาย มันมืนนะพี่น้องเนาะก็เลยว่าได้ปลดเกิบไป
มื่นเกือบก็มามี มันมี
โอ้ทางพี่น้อง ถ้าหากว่าฝนบ่ตกนี่ก็อาจสิไปมาสะดวกหน่อยหนึ่งนะแต่ว่าคืนวันนี้ฝนตกพี่น้อง ก็เลยว่า ดังที่เห็นแหละสภาพเส้นทางเนาะ ชาวบ้านเพิ่นเที่ยวไปให้ไปสวนทุกมื้อทุกมื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะทางเส้นนี้ อ่าคันฝนตกน้ำลายนี่เมื่อบ่ได้เด้เนาะจ้ะนี่เนาะ
มันน้องบ่ได้ได้ได้ก็อยู่
โอ้ได้ข้ามน้ำเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทางเดินป่าแท้ๆเนาะพี่น้องนะอันนี้นะ ตอนนี้เราก็ยังบ่บ่ทันฮู้เนาะว่าระยะทางมันสิประมาณจักกิโลเมตรเดี๋ยวเราไปฮอดพุ่นแล้วเราจึงสิบอกเนาะ ว่ามันสิประมาณเท่าใดตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮู้พี่น้อง ต้องลองเดินทางไปก่อนเนาะ อ่า นี่แหละเส้นทางกับพี่น้องเอ้ย แต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนำกันเนาะ ว่ามันยังมีแบบอ่าหมู่บ้าน เล็กๆน้อยๆ ที่ยังเป็นแบบอยู่แบบอ่าเพิ่งพาอาศัยธรรมศาสตร์อยู่เกือบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมแล้วก็ทางที่ว่าเฮาเที่ยวอยู่ตอนนี้เนาะ อ่าที่ว่าเห็นอยู่นี่แหละก็คือเป็น ประชาชนเพิ่นพากันมาขุดมาบกเนาะ
ป้าว่าว่าว่าอันเวทว่าโอ้ลำโพงรอตาหู
อ่าเป็นหอมหนทางเมือแบบนี้เนาะ
อ่า
แล้วก็ไปทั้งพ้นพี่น้อง นะ
ป้าว่าว่าว่า
ก็สิเป็นธรรมศาสตร์อู้สวยสดงดงามนะพี่น้องเนาะ มีแม่น้ำอยู่ลมหันแล้วก็มีไร่ มีนาของประชาชนอยู่เขตนั้นนะพี่น้องเนาะ ถือว่าสวยงามมื้อนี้พาบรรดาพ่อแม่พี่น้องมาสูดบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อู้คักพี่น้องไง นะ เฮามามามาแล้วก็มีประตูแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าประตูตัวนี้ก็น่าจะเป็นกันงัวกันควายเนาะ เพราะว่าเห็นเพิ่นล้อมหัวอยู่นี่พี่น้องเนาะ อ่า ออโต้เนาะพี่น้องเนาะประตูตัวนี้เปิดแล้วก็ เวลาเปิดเนี่ยมันใส่คนเปิดเวลาปิดเนี่ยมันปิดเองแบบออโต้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเดี๋ยวสิลองให้เบิ่งพี่น้อง นี่เนาะ แนวคิดแบบปฐมประฐานมีคันอยู่พุ่นละคือจังคันเบ็ดพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เป็นประตูเพิ่นก็เอาเชือกมาจองไว้เวลาเขาปล่อยมันก็ไปเองเนาะ นี่ตอนนี้ก็คือโสมหน้าของประตูออโตเมติกนะพี่น้องเนาะสุดยอดเลย นะท่านผู้ชม เฮายางมายางมาแล้วก็เห็นตัวนี้เนาะ มะกอพี่น้อง นี่ ต้นมัน โอเคนะพี่น้องตอนนี้เฮากลับมาฮอดที่ทงไฮ่ทงนาของชาวบ้านแล้วเนาะ อ่า หลังจากที่บุกป่าฝ่าดงมาดนเติบเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น เฮาพาป่าตัวนั้นล่ะมาตอนนี้คือมาป้องเสียทงนา นะ เส้นทางนี่ก็คือดังที่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มีทั้งบอนหมื่นบอนนั่นตะกี้ข้าพเจ้าก็ล่มไปหอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งมันล่มแบบฉุกเฉิน นะ นี่เนาะให้ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นะฟ้าฝนก็กำลังครึมๆอยู่พุ่นแหละพี่น้อง แล้วก็นี่ เป็นคันไดเลื่อนอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่คันไดเลื่อนอยู่บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย นะนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวท้ายให้เบิ่งคักๆพี่น้องว่ามัน ใช้งานกันจังใดเนาะนี่คันไดเลื่อนบ้านเฮาพี่น้อง นะ สิมีฮาวทางเบื้องนี้ให้จับขึ้นเนาะ แล้วก็เวลาเลื่อนนี่ก็คือต้องได้เลื่อนขาตัวเองขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเนาะคันไดเลื่อนบ้านนอกพี่น้อง นะ นี่สาธิตวิธีการขึ้นคันไดเลื่อนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บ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 นี่สุดยอดนะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่ามีคันไดเลื่อนเนาะพี่น้องนะ นี่ ฟากนี่ก็สิเป็นเลื่อนขึ้นแล้วก็ฟากนั่นก็สิเป็นเลื่อนลงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละคันไดเลื่อนบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิประมาณนี้เนาะคันไดเลื่อนของบ้านบ่าวดำพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮากลับมาฮอดที่ หมู่บ้านที่ว่าเฮาเอ้ยถึงแล้วเนาะพุ่นเนาะ เห็นอยู่ไกลๆพุ่นล่ะ เฮาใช้เวลาเดินทางเนาะ ตอนที่ว่าเฮาออกมาหันเจ็ดโมงกับอีกห้าสิบสามนาทีเวลาที่ว่าเฮามาฮอดปัจจุบันนี่ก็คือเก้าโมงกับอีกสิบสามนาทีเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า สมควรเลยแหละการเดินทางสภาพเส้นทางก็คือดังที่เฮาได้ถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งทางในหมู่บ้านพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ อ่าก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เท่าที่เฮาถามเพิ่นก็คือเป็น อ่าชื่อว่าลองงิ้วเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็บ่เชิงว่าเป็นหมู่บ้านเนาะเป็นทับเป็นนั่นสิว่าเป็นหมู่บ้านก็บ่ได้ขึ้นสำมะโนครัวบ่ได้ขึ้นทะเบียนแม่นหยังแต่ว่าก็มีประชาชนเพิ่นหลายๆครอบครัวเนาะเพิ่นมาอาศัยอยู่นี่ อ่าเนาะสิเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่หัวของหมู่บ้านเนาะ ความจริงก็บ่เชิงแม่นหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเป็นทับเป็นปางของประชาชนนี่ล่ะ ที่ว่าเพิ่นมาพักมาอาศัยอยู่ในช่วงยามไร่ยามนาเนาะ มาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นของเพิ่นแต่ก็มีหลายครอบครัวอยู่นะพี่น้องเนาะ พุ่นล่ะตั้งแต่พี่สุดพุ่นเนาะก็มีหลายครอบครัวอยู่ตัวนี้ก็คือเป็น ลักษณะเฮือนโดยรวมของหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ หลังคาทั้งหมดเลยแหละก็คือสิเป็นหลังคาแบบมุงด้วย ฝ้าเนาะอ่าภาษาบ้านเฮานี่เอิ้นฝ้าแล้วก็สานฝ้าใส ก็พื้นนี่ก็เป็นพื้นดินบางหลังก็เป็นพื้นไม้เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะลักษณะของเฮือนโดยรวมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเนาะย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศของ อ่าทับของปางเพิ่นเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ เนาะ เงียบสงบดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวียกช่วงการเพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่หออยู่เรือนเนาะ ส่วนหลายก็คือสิออกไปเวียกไปการทั้งหมดเนาะพี่น้อง มีก็มีส่วนน้อยที่ว่าเพิ่นอาศัยอยู่บ้านอยู่เรือนนะพี่น้อง เนาะ เรือนบางหลังก็สิเป็นหลังใหญ่ได้บางหลังก็สิเป็นหลังน้อยได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เนาะลักษณะของเรือนก็สิประมาณนี้พี่น้อง
มือมือก้อนชาย
นะแล้วก็เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นทับเนาะพี่น้องเนาะ
กันเหนียว
บ่เชิงว่าแม่นหมู่บ้านดอกเพราะว่าเพิ่นเท่าที่ถามนี่เพิ่นบ่ได้ประจำอยู่นี่ แบบตลอดปีหั้นน่ะ ก็สิอยู่เป็นบางช่วงคือช่วงยามไร่ยามนา
อายุ
เพิ่นก็จึงสิมาอยู่เนาะ
เท่กันนี่จุกูจะอื้อจะกับเหนียว
อ่า
มวด
นี่
ทางประมือ
นะ
แหวบแค่เราอือ ปวดตึ้มอือ
นี่ไปทางนี้ก็สิเป็นป่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ออกจากบ้านจากเฮือนมาก็ทางนี้นี่ก็เป็นป่า ก็คืออ้อมรอบไปด้วยป่าแหละพี่น้องเนาะ นี่ มาก็มีบ้านมีเฮือนประชาชนแล้วก็ทางนี้ก็เป็นป่าพี่น้องเนาะ เป็น ทับเป็นปางเป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่กลางป่าเลยแหละพี่น้อง เนาะ นี่ เดี๋ยวพายังเลาะชมมึงเนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างจะเงียบเงียบเลยพี่น้อง เนาะ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นครก ที่เพิ่นใช้ไว้สำหรับตำข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่า อยู่พี่นี่มันบ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกบ่มีเป็น อ่าโรงสีบ่มีเป็นแม่หยังหั่นน่ะเนาะก็เลยว่าต้องได้ใช้ครกตัวนี้ตำ จากข้าวเปลือกให้มันกลายเป็นข้าวสารเนาะพี่น้อง นะ แต่ก็เท่าที่เฮามานี่ก็เห็นเป็นมีรถมีรางของประชาชนเพิ่นอยู่เนาะ อ่านี่ตัวนี้ก็เป็นรถจักร เนาะอันนี้ก็รถจักรแล้วก็ตัวนั้นเป็นรถไถเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นั่นแล้วก็ไปทางพุ่นก็สิมีอยู่พุ่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเป็นทับน้อยๆพี่น้องแต่ก็มีหลายหลังคาพอสมควรเนาะ ที่เพิ่นมาอาศัยอยู่นี่ นะ นี่ออกมาทางนี้ก็สิเป็นป่าแล้วพี่น้อง เท่าที่เฮาถามเพิ่นก็มีอยู่ประมาณสิบหลังคาเนาะ อ่าสิบหลังคาเนี่ยแหละแล้วก็ทางนี้ สิเป็นบ่อนที่ว่าเพิ่นแปลงไว้สำหรับมานั่งเล่นนั่งนั่นเนาะ อ่า เนาะ นี่พี่น้อง ตัวนี้สิเป็นเล้าข้าวเนาะพี่น้องเป็นเล้าข้าวอ่าเป็นเล้าข้าว ลวดลายนี่คักขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดด้วยเสาไม้ไผ่คือบ่ใช้เหล็กพอแต่ตัวเดียวเลยแหละพี่น้องเนาะ สำหรับเล้าแบบนี้นะเนาะ นี่แล้วก็ไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ สิมีต้นงิ้วต้นหนึ่ง ก็อาจสิเป็นที่มาของ อ่าทับหรือว่า ปางบ่อนที่เฮาอยู่เนาะเพิ่นเท่าที่ถามเพิ่นก็คือชื่อว่าลองงิ้วพี่น้อง เนาะ ลองงิ้ว อ่าประมาณนั้นเนาะ มีนาของเพิ่นอยู่พุ่นแล้วก็ไปทางนี้ก็เป็นบ้านเป็นเฮือนของประชาชนพี่น้อง เนาะ นี่เราเข้าพี่น้อง บ่มีเหล็กแม้แต่ตัวเดียวเนาะ อ่าคือทั้งหมดนี่เฮ็ดจากไม้ทั้งหมด เอาตอกมัดเอาวายมัดเนาะบ่มีเหล็กตอกบ่มีเหล็กจด เสานี่ก็เป็นเสาไม้สร้างนะพี่น้อง เสาแบบนี้นี่ตัวหนูขึ้นบ่ได้เนาะหนูบ่สร้างขึ้นพี่น้อง นะแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบอนที่ว่าเพิ่นใส่น้ำใส่ทานะว่าเป็นแนวใดพี่น้อง เนาะ นี่ ทางนี้ก็คือสิเป็นทางมาหาหมู่บ้านเนาะมีทางรถพี่น้องเนาะ เป็นทางรถมา
ว่าแล้ว
นะ
ไปนอนชูเป้า
อันนี้ก็เป็นเฮือนของประชาชนเพิ่นอยู่พื้นพื้นที่บ่น้ำใส่
เออนี่น้ำนี่
อ่าเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
เออไปดู
นี่ก็มีงัวมีควายพี่น้องนะ เป็นแบบธรรมชาติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเนาะ นี่ นะ แนมนา ยาได ยาได นั่นเลยก็มาทางนี้ก็สิเป็น ขันไดเลื่อนบันหน้าอีกแล้วนะพี่น้องนะ สิมีขันไดเลื่อนบันหน้าอยู่นี่อันนึงไว้สำหรับขึ้นเขาไปหาหน้าเขาไปใส่น้ำใส่ทาเนาะ แล้วก็เพิ่นก็สิแปลงหัวแปลงนั่นใส่นี่กันงัวกันควายไม่ให้เขาไปทำลายพืชผลเขาให้เขาหน้าของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาทางนี้ก็สิเป็นธงนาพี่น้อง เนาะ เป็นธงนา อ่าเนาะ นี่ เนาะ ก็มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะมาเบิ่งบรรยากาศ แบบบ้านๆของเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะที่ว่ายังพึ่งพาอาศัยธรรมชาติแบบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็คือแบบขึ้นกับธรรมชาติเบิดหั่นน่ะเนาะ นี่ แล้วก็มาทางนี้เนาะพี่น้อง สิเป็นน้ำสร้างที่ว่าทางประชาชนเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกันมาสร้างไว้ กินไว้ใช้เนาะ อ่า เนาะ สิเป็นน้ำสร้างพี่น้อง มีอยู่นี่สองบ่อเนาะ อ่าตัวนี้เป็นบ่อเก่าพี่น้อง เนาะ ถามว่าใส่บ่มันก็บ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ เนาะ ก็คุ้นบ่ได้บ่ถึงขั้นว่าใสแท้ใสว่าเนาะแต่ว่าน้ำตัวนี้นี่เพิ่นใช้ดื่มใช้กินเลยโดยที่ว่าบ่ต้มบ่นั่นเนาะพี่น้อง คือแบบเฮาก็พยายามแนะนำให้เพิ่นว่าให้ต้มกินแนวนั้นแนวนี้แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเคยปฏิบัติกันมาหั้นน่ะเนาะ คือแบบเฮาไปเว้านี่เว้าไปเว้าไปแล้วเว้าฮอดเรื่องที่ว่ามันบ่สะอาดแล้วมันสิพาให้เป็นพยาธิเป็นหั้นเป็นนี่นะ เพิ่นก็สิเว้าประมาณว่าอ่า สมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นเพิ่นเคยกินเคยอยู่แบบนี้ก็บ่เห็นพ่อแม่เพิ่นเป็นหยังหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยว่าอ่ะเฮ็ดสืบต่อกันมาประมาณนั้นเนาะพี่น้อง เนาะท่านผู้ชมก็พอดีเฮามีโอกาสได้ขึ้นมาที่เฮือนของเพิ่นนั่นล่ะเฮาก็ขออนุญาตนำเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าอ่ะ ถ่ายได้เนาะบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิไปถ่ายทางในให้กับท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพอดีตอนนี้ทางเอื้อยร่วมเพิ่นก็กำลังแต่งกินอยู่ทางในเพิ่นล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิถีชีวิตการอยู่การกินของชนเผ่ากะมุเฮาแบบสมัยแต่ก่อนเนาะว่าเพิ่นอยู่กันจั่งใดเพิ่นกินกันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือเป็นทางในเฮือนเพิ่น
อาจะลำนู่ลำนู่
อ่านี่ก็อันนี้เป็นกระติบใช้ข้าวเนาะพี่น้องเฮ็ดจากไม้เนาะอันนี้ อ่า เนาะ
อาจะ
แล้วก็อันนี้เป็นบ่อนแต่งคบแต่งกินของเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นเฮือนครัวแล้วก็สิมี
ลำนู่
อ่าอันนี้มันเขาเอิ้นหยัง
อันตรวยอาไป
กี่กี่ เอิ้นหยัง
กี่
เออ
ตรู กองไต กองเต้
อ๋อกองใต้
กองเต้
กลางคืนยังไต่อยู่ติอันนี้
อืมอืมเต้อืม
โอ้มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมพอดีเฮามาเห็นอันนี้แล้วก็ เฮาสนใจเนาะก็เลยว่าอยากให้น้องเพิ่นลองให้เฮาเบิ่งพี่น้อง เป็นกล่องไต่เนาะ เวลามื้อค่ำมื้อคืนนี่มันใส่ตัวนี้เนาะ
ใช่
อ๋อเนาะพี่น้อง นี่แหละ ตอนค่ำตอนคืนเนาะใส่แบบนี้แหละ ก็พอได้หุ่งได้นั่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ คือแบบอ่าจุดที่มันอยู่นี่มันบ่มีไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าต้องได้ใช้แบบนี้ให้แสงสว่างเนาะ
จังสวย
อ่า อันนี้มันเอิ้นไหมอ่ะ
จะลำลำนู่
ภาษานั่นน่ะ
ตรงอุร
ตรงอุร มันอ้อหลาม
หาตรงหน่วยเออเออ
อ๋อเนาะท่านผู้ชมนี่ นี่ ช็อกช็อกช็อกเลย
ตรงอุร หมดเวลเนี่ยกุ๊กนี่
เอาตัวนี้เป็นภาชนะแทนหม้อเนาะบังไม่เหี้ยเนาะพี่น้องเนาะ
อืมอืมอืม
อ่า เป็นหยังคือว่าบ่เอาหม้อ ลามเลยอะ
โมมา แช่นี่เออเสีย
ฮะ
แช่ลาน
โอ้เฮาถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าลามใส่หม้อนี่บ่แซ่บ แต่ว่าลามใส่บั้งนี่นี่แซ่บเพิ่นว่า
นี่จะได้นี่แหละ
ได้จักเทื่อแล้วอันบั้งลามมันเนี่ย
ในไรเทื่อโอ้คนสั่งเฮ็ดขอหึง ไม่ก็ทิ้ง
อ๋อนะท่านผู้ชมบั้งไม้นี่แหละ เอามาเผาไฟแบบนี้เนาะ แล้วก็บั้งนึงนี่ก็ได้หลายเทื่อเติมนะพี่น้องเนาะ ชี้หาเทื่อนี่ได้อะ
อืมได้โอ้
โอ้นะท่านผู้ชม
สิบไปเทื่อก็ได้
สิบไปเทื่อก็ได้
อืมอืม
โอ้โหตัวสุดยอดนะพี่น้องเนาะ นั่นแล้วก็มีอันนี้เนาะเมนูเด็ดของเฮาพี่น้องมื้อนี้ ตะนู
อืมเป็นนู่
ตะนูนะพี่น้องเนาะอ่า
อืม
คือแบบตะนูนี่ก็เพิ่นเอากับไปใส่เอาเนาะ
กับ
หาตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้องบ่ได้ซื้อบ่ได้หาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเมนูของเฮามื้อนี้ ลามนูพี่น้องนะ สีมือไอ้ห่วมมัน <laughs> นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็กำลังตั้งผักเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่อันนี้ก็คือน้องเจ้าของเฮือนเนาะเพิ่นก็ค่อนข้างจะขี้อายหน่อยนึงเลยเนาะ เนาะ นี่เมนูของเฮามื้อนี้ก็มีหลายอย่างนะพี่น้องมีอันนี้เป็นตังอรแล้วก็อันนี้เป็นปิ้งปลาแล้วก็กับหนังที่ว่าเฮาเอามาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้พาบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนนำมาชมบรรยากาศแบบเก่าๆแบบที่ว่าเพิ่นอยู่แบบเพิ่งพาอาศัยธรรมชาติเกือบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หั้นน่ะเนาะ ก็บ่ถึงขั้นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นเพิ่นมีรถจักรมีรถไถเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอดีเห็นทางลุกแต่บ้านเพิ่นมาเนาะ แล้วก็เฮาถามเพิ่นว่าทางเส้นนั้นนี่แม่นหยังคือเพิ่นขุดเอาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขุดแล้วก็ อ่าพอให้รถจักรพอให้รถไถมาได้เพราะว่าเพิ่นมีนาอยู่พุ่นเนาะก็ถ้าหากว่าบ่มีรถจักรบ่มีรถไถนี่ก็เกือบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดล่ะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่แบบ เพิ่งพาอาศัยธรรมชาติน่ะข้าวก็คือยังต่ำเอาเนาะแล้วก็ น้ำประปาก็บ่มีไฟฟ้าก็บ่มีพี่น้องเนาะ ก็ ตัวนี้ก็คือเป็นทับ อยู่ที่ร่องงิ้วเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็ คันสิเว้าอีกอันหนึ่งก็เป็นแบบหมู่บ้านน้อยๆเนาะแต่ว่ามันบ่แม่นหมู่บ้านพี่น้องเป็นทับเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวอิหยังต่างๆว่าเป็นหมู่บ้านหั้นน่ะเนาะก็คือเป็นทับเป็นปางของประชาชนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ได้พาบรรดาพ่อแม่พี่น้องมาย้อนยุคชมบรรยากาศแบบนี้แล้วเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในคลิปนี้เนาะก็อาจสิผิดสิพลาดด้วยความเมื่อยความอิหยังก็อาจสิเว้าผิดเว้าถูกเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สบายดี